ก็เพิ่งออกไปค่ะ ก็ไม่นานไม่นานมากไม่นานมาก <chuckles>
เป็นไงบ้างคะแบบช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็น New Normal จริงๆอะค่ะคือทุกคนเชื่อว่าแบบเราต้องปรับตัวกันอย่างครั้งใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังแบบดีใจที่ยังได้มีโอกาสแบบมาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดโควิดมันกลับมาอีกแล้วคุณเบล เรากังวลไหมเพราะว่าเอ้ยเหมือนเพิ่งจะ
ค่ะ
งานกำลังจะมา
เพิ่งได้ทำงาน
ค่ะเบลเชื่อว่าทุกๆคนก็แบบเหมือนเราก็ยังต้องป้องกันตัวเองอยู่เหมือนชื่องานการ์ดต้องไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยค่ะ
ครับแล้วสำหรับแบบปรับตัวเข้ากับแบบการแบบสัมภาษณ์แบบ New Normal อะไรอย่างงี้ได้หรือยังครับ
อันนี้ครั้งแรกที่ได้นั่งเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากปกติแบบได้ยืน
เหมือนแถลงข่าวใหญ่โต
ใช่ๆๆก็แบบอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดหนึ่งความใกล้ชิดมันอาจจะห่างไปแต่ว่าความห่วงใยไม่เคยหายไปไหนนะคะ <laughs> ของผมมาทำไม
ช่วงที่ผ่านมาเราจะมีเวลาว่างนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลยได้ไปเที่ยวกันมาทริปปีนเขาทะเลยังไงคะ
อ๋ อ <chuckles> งงมากไปทะเลมีแต่รูปเขา <chuckles> ก็คือแบบละครกลืนคิวกะทันหันค่ะเบลก็เลยแบบเหมือนจองตั๋วปุบปับมาไม่ได้มีการ plan กันอะไรทั้งสิ้นค่ะคือเบลก็แบบเหมือนขนเสื้อผ้าไปเตรียมพร้อมสำหรับไม่รู้ว่าจะไปในรูปแบบไหนก็เลย ได้ทำอะไรที่หลากหลายมากก็แบบเป็นการเปิดโลกเหมือนกันค่ะก็ไม่เคยแบบเที่ยวแบบนี้แบบ adventure มาก่อน
ที่พอเราไปทรมานไหมคะ
<chuckles> คือมันก็เป็นความเหนื่อยกว่าที่คิดแต่พอเราไปถึงจุดหมายอะเราก็เจอแบบ ทะเลสวยๆเจอวิวสวยๆอย่างเงี้ยมันก็หายเหนื่อยอะค่ะแล้วก็เหนื่อยอีกทีตอนเดินกลับ ค่ะ <chuckles>
เหมือนเราก็เตรียมใจไปประมาณหนึ่งแล้วไหมคะว่าแบบต้องไปปีนเขาไปขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป adventure
ก็อย่าเรียกว่าเตรียมใจเรียกว่าเตรียมตัวดีกว่าค่ะแต่ก็สนุกสนุกเบลก็ชอบอยู่ค่ะ
มันติดใจไหมคะ
พี่เวียเขาก็ชมว่าเราแบบเป็นหญิงแกร่ง
<chuckles> ก็ไม่เสมอไป <laughs> แต่ก็สนุกดีแล้วก็ขอบคุณร่างกายตัวเองที่นำพาตัวเองไปได้อย่างงี้การออกกำลังกายช่วยได้จริงๆค่ะ
แต่การเที่ยวแบบนี้มันเหมือนก็ได้เป็นบททดสอบกับคู่เราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ยังไงไหมคะ
ไม่นะคะ <chuckles>
เพราะเอาส่วนใหญ่บท
เป็นบททดสอบกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่าจะแบบไหวไม่ไหวอะไรอย่างงี้ค่ะ <chuckles>
เหมือนพี่เพียเขาดูแลเราดีไหมคะเวลาไปทริปอะไรแบบนี้
ก
ที่แบบอาจจะเดินทางลำบากหน่อยอะไรอย่างเ
็ ค่ะก็หันมาถามตลอดแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไม่ไหวบอกไหวค่ะ <chuckles>
อันนี้ถือว่าเป็นผจญภัยหนักที่เป็นการออกทริปของเราเป็นทริปแรกเลยไหม
คือที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็พอมีบ้างค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความทั้งทะเลและเขาในวันเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็คือแบบมันจะแบกของเตรียมของอะไรไปไม่ได้แบบเอาของเยอะก็เป็นภาระอย่างเงี้ยค่ะแบบปีนเขาเสร็จเอาถอดแบบกางเกงเดินป่ามันจะมีซิปอย่างเงี้ยถอดไปดำน้ำดำน้ำเสร็จเอาเดินขึ้นเขาอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบหลากหลายนิดนึงค่ะ
สมบุกสมบันไหมครับว่าทริปนี้หรือว่าไงครับแต่ก็ผ่านพ้นมาได้
ก็พอตอนเย็นก็แบบกินข้าวชิลๆสวยๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบมีหลาย mood ในวันเดียวค่ะก็
เอาอีกไหมคะหรือว่าพอแล้วแบบนี้
ไปได้ไปได้ค่ะ <chuckles>
แต่ขึ้นเขาไปก็มีความโรแมนติกอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะแบบวิวข้างบนลงมาแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็วิวสวยวิวสวยอยู่แล้วค่ะทะเลไทยอ่ะอืม
เหมือนหลังๆพี่เวียก็มี moment หวานเยอะลงแคปชั่นอะไรแบบนี้
ค่ะ
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคะ
<chuckles> ก็ลงแล้วก็ส่งมาแบบอุ๊ยเขินแต่ลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาหวานขึ้นไหมคะอย่างที่เบลสัมผัสหลัง
คือก็เหมือน คล้ายๆว่าแบบเหมือนรู้จักกันรู้ใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเหมือนได้มีโอกาสได้มีเวลาได้อาจไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะแบบสนิทกันมากขึ้น
ๆเป็น moment ดีๆนะคะ
ก็เป็น moment ดีๆค่ะ <chuckles> ค่ะ
มี plan ทริปต่อไปหรือยังเอ่ย
ยังไม่มีเลยค่ะตอนนี้แบบก็คือนั่นแหละก็คือว่างแค่นั้นแล้วก็กลับมาทำงานยาวๆแล้วค่ะ
ที่
อ่ะแม่
พี่ถาม Dare to Love หน่อยค่ะยังเหลือคิวถ่ายทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้ถ่าย Dare to Love ไปได้ประมาณแบบ60-70%แล้วอะค่ะก็ตอนนี้ก็แบบมีเรื่องบทอะไรนิดนึงที่แบบกำลังปรับแก้อยู่ค่ะ
แต่แฟนๆก็ตื่นเต้นเพราะว่ารอดูร้อยเล่ห์มารยาใกล้จะปล่อย teaser แล้วใช่ป่ะ
ใช่เราก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็ถ่ายแบบเสร็จไปสักพักหนึ่งเราก็รอดูเนาะว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าอยากจะบอกแบบมันแซ่บมากค่ะแล้วก็มีหลายรสมากๆก็อยากจะให้รอติดตามนะคะก็จะ
ค่ะ
on air ตุลาคมนี้ค่ะ
อ่ะเบลจ้าดิฉันได้นาตาล่า
ถามถึงเรื่องราวดราม่านาตาล่าที่แบบว่าแฟนๆแบบว่า
ไม่ได้เข้าชิง
ไม่มีชื่อเข้าชิง
ทำไมไม่มีชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
องค์กรรม
ค่ะ อันนี้เบลอะไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลย ก็แบบจะเห็นแต่ที่คนแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ เราก็มีชื่อละครมีชื่ออะไรเข้าชิงคือเบลเชื่อว่าการที่เราทำงานกันแบบอย่างเรื่องกรงกรรมอย่างเงี้ยคือมันเป็นทีมอะค่ะมันเป็นแบบกลุ่มนักแสดงคือไม่ใช่คนใดคนหนึ่งอยู่แล้วฉะนั้นคือการที่แบบละครมีชื่อเข้าชิงหรืออะไรก็ตามอันนี้คือแบบมันคือที่สุดแล้วแล้วก็การได้รับผลตอบรับที่ดีจากคนดูอะอันนั้นคือมันเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนแล้วอะค่ะ
เราไม่ได้มองว่ามันจะเราเสียโอกาสในการที่จะได้ชิงรางวัลนักแสดงนำ
แฟน
ไม่หรอกค่ะคือตอนที่เราทำงานเราก็แบบให้ใจกับการทำงานมากกว่าให้ใจไปกับแบบเอ้ยรอรางวัลอะไรอย่างเงี้ยอืม
แฟนๆก็แบบเสียดายแทนเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเราแบบแสดงได้ดีในบท
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เหมือนว่าไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ไหมคะเกี่ยวกับรางวัลอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะคือเรา เบลคิดว่าแบบเออคนดูชื่นชอบละครหรือว่าเรื่องของเรตติ้งก็ตามหรือกระแสก็ตามมัน ยังไงแบบคนดูชอบก็คือที่สุดแล้วอะค่ะ <laughs> ค่ะ
อันอย่างแบบมันมีการชี้แจงว่าแบบ เหตุที่ไม่มีชื่อเบลเพราะว่าแบบทางช่องไม่ได้เสนออะไรเงี้ยเออแบบ
ช่องไม่ได้ เกิดการผิดพลาด
ตัวเบลแบบเหมือนแบบสงสัยอะไรตรงนี้หรือยังไงไหมคะเออ
ติดใจไหมคะ
เบลไม่ได้ถามทางช่องเลยอะค่ะอืมแต่เบลเชื่อว่ามันไม่ใช่แบบเกิดจากความผิดพลาดหรืออะไรหรอกอืม
ก็คือไม่น้อยใจเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ซีเรียสที่ไม่ได้รางวัล
ไปลุ้นนำทีม ไปลุ้นแบบว่าละครทั้งหมดยอดเยี่ยม
ใช่ละครทีมอะไรอย่างงี้ดีกว่าเพราะว่านักแสดงทุกคนก็เต็มที่อะค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ